มึงไปแบนเลยนะใครมีหนึ่งให้แบนเลย
เอางั้นเลยเหรอครับ เอาไป
เอากูทอยก่อนดิ
เออมา
เอาไง เอานี่ก่อนดูดีกว่า
อุ้ยหนึ่งอุ้ยทอยเนี่ยทอยเลยน้องพี่ทอยโชว์น้อง
โอ้ อย่าให้ที่หนึ่งให้สัตว์
อุ้ยผมไม่เนี่ยกูของจริง
มาจับผ่าเด็ก
เดี๋ยวมาจัดเด็กจัดมาใหม่
ไม่รอดไหมวะ
เฮ้ยได้อยู่เด็ก
มันจะขำไหมวะ
กูรีใบเดียวพอ
กูให้สามใบเลย
โชว์ให้เด็กมันดูหน่อย
อื้อหือ
ผมไม่อยากคุยเด็กพาจิผมเนี่ยจับมาของแบบมีแต่ของศูนย์สิบของใหม่ล้วนๆเลยเนี่ย มา ออโต้ รู้สึกไงครับคุณ คุณเป็นแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการแข่งกับผมเนี่ย
ใส่สลิปเลยมึงเนี่ย มันบางจังวะ
เออ
ในเล็กนะเล็กบางบาง
ใช่ไหม
ต่างกว่ากูอีก
เอออ่ะ
ครบไหมเนี่ยฟาวแล้วกูแจ้งจับนะมึง
เฮ้ยมีจัดหรอก อ่ะกูเริ่มก่อนนะจั่วนะ
อืม
โอ้ อ่ะเทคตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่งใบ skill มันลงจากมือเปิดห้าหาสาม
ไอ้ตัวนี้ออกดีจังวะไอ้ตัวนี้ มีทุกแคนยัง
ตัวอะไรมึง
เปิดห้าห้าสาม
ทุก clan แล้วตอนเนี้ย
มีแค่ไหนไม่มีไหม
มีแม่งทุก clan อะตอนเนี้ย
ไอ้เปิดเจ็ดหาเอาก้อนมีมันทุกแค่อื่นมีไหม
ไม่ทุก clan นะไม่ทุก clan นะโอเคสามขึ้นมือเดี๋ยวทิ้งก่อนหนึ่งใบ ทิ้งไปนี่ ผ่านละผ่านละ มาเลย
เอาวะมึงมีกูก็มีวะ
เดี๋ยว เฮ้ยเฮียเป็นเงี้ยไม่เปิดหรอก
ถ้ากูรู้นะกูไม่เปิด กูเกียจสับเล่น
เดี๋ยวจะมันเป็น เทค auto บังคับ เทคตัวเริ่มจั่ว
ตัดไม่ตัด
ไม่ตัดหรอกไม่ตัด
เนี่ยจดได้เจ็ดสามเลย อ่า
เข้าเลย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 
คีนะ
เช็คเช็คมาให้เจอเช็คเช็คโชว์คุณหน่อย damage check
โอ้มีอะไรน่าเล่นมันสมดุลขึ้นเยอะวะ
เทนคือจั่ว
รู้สึกว่ากูมีความสุขวะ
ใช่ไหมเออเด็กแจกทีต้องมีความสุขเลย skill มันลงจากมือนะอ่า counter blast หนึ่งใบทำอะไรได้วะ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบ call การ์ดจากบนมือไม่เกินหนึ่งใบแล้วก็เอาใบบนสุดมาชาร์จเป็น gauge นะ
โอกาสครับโจมตี เมื่อจบการโจมตีเหรอหรือเมื่อโจมตีวะ
หนึ่งใบชาร์จว่าไงไหนตัวไหนหามา
เมื่อเมื่อ vanguard คุณโจมตีโอ้ไม่ให้กูเช็คก่อนเหรอวะไม่ค่อยทิ้ง เออไม่ก็เหมือนเดี๋ยวนะ
ว่าไง
เมื่อมันตี
อืม
เช็คสามใบก็เหมือน
อือฮึ
เหมือนเช็คสองใบแล้วทิ้งหนึ่งได้ฟรีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เหมือนได้มาเท่าเดิมใช่ไหม
เออ
โอ้
ไฟวะ
อาจจะคุยจะตีแล้วนะ
กูว่า
battle อันนี้เมื่อโจมตีสามารถนำใบบนสุดมาชาร์จเป็น gauge แปดพัน vanguard
แปดพันเองเหรอ
แปดพันเท่านั้นน้อง
อืม
เอาเมื่อตีนำใบมาชาร์จเป็น gauge
เอาเลย
เก้าพัน เก้าพันเท่านั้น เดียวตี
อืม
โอเค
เอาเลย
ก็มันบอกว่าถ้ามันตีฮิตฝ่ายตรงข้ามนำใบบนสุดเข้า damage zone
เออมา
เออไปเช็คกัน skill อ่ะเอ้ย
หิวดิเหี้ย
จบจบแล้วจบแล้ว
ลง
ผ่านมา
โซบัส แม่งต้องเรียนมึงต้องกูต้องเรียนมึงเหรอเนี่ย
แต่ skill ดูดิ เอามาลงต้องเป็นเลวันได้
อ๋อ
เออเอาไหมเอาขึ้นมือก่อนก็ได้ไปค่อยใช้ก็ได้ปะ
อ๋อ
มึงเอาขึ้นมือค่อยใช้ก็ได้ปะเออเอาขึ้นมือไปเออ
ได้สาระมากเลย
ตีตรงไหน
เอาตีข้าง
วายกับเรียจริงๆ
มึงรักเหรอมึงรักเหรอ
อันนั้นเก้าพัน
มิดดิเอามิดดิ
สองสี่เม็ดเข้ามา ผ่านนะ
เอาเลย เอ้ยใครที่สองอ่ะ
ฮะที่สอง ไอโอไอโฮม
ไม่ไม่ไม่กูกูเริ่มหลังใช่ไหม
อ่าอ่าเออชิวโอเคโอเคโอเค
คือคิว
อ่ากูไลท์นะเกสามไกอาเอ็มเพอเรอร์ เปิด Excel สองเลย จอหนึ่งเลย แป๊บนึงนะ ให้กูลืมดูเกียร์ได้เลยนะ ไม่ได้ดูเลย โอเคโอเคโอเค skill มาลงนะ soul blast หนึ่งใบ นำหนึ่งใบมาชาร์จเป็น gauge ให้ใบนี้ unit นี้จะได้ power ห้าพันตามเกรดที่มันมีตอนนี้มีใบเดียว ก็บวกไปห้าพัน
พอ
เทคเมื่อลงเปิดห้าหาสาม ไม่มี ตัดได้นะตัดไหม
อืม
ไม่นะอ่ะ เทคบอกว่า unit ที่มีเกรดอยู่แอดจะบวกห้าพันนะ ข้อแรก บวกห้าพัน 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 ถ้าใน turn นี้มีการ์ดใบใหม่ถูก มีการ์ดใบใหม่ถูกนำเข้าเป็น gauge แอดบวกห้าพันนะ กูจะตีแล้วนะ
อืม
หมื่นแปด หมื่นแปดบวกแปดครับ สองหกสองหกบวกห้าอันนี้สามหมื่นหนึ่งโจมตีที่ vanguard
ไอ้แค่เท่าไหร่
ฮะ
ข้างนี้
ข้างนี้นะสักครู่นะ อ่าข้างนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดสองหมื่นเจ็ด
เจ็ด เท่าไหร่นะ
อันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่ง
สามหนึ่ง
ใช่แล้ว
อ่ะ ไม่กล้าแล้ว
อือฮึ
พลัง
โอ้ยโอ้สัตว์เอ้ย อาตีอยู่ที่ สิบเอ็ด vanguard
กี่ลูกวะ
สองลูกเข้า สองลูกเข้าสองลูกเข้านะ
เออ
เช็คคลิกเจอ นิ้วฟูฟูได้ไหม ซีเออเขาไว้ข้างหมดเลย เซคัน
โอ้ย double heal เลยเหรอ
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้
double heal เลยเหรอ
เขาไว้ข้างโอเค
อ่าฮะ
แต่เป็นฮิวเลย เนี่ยคนก็เช็คเป็นเนี่ย
กูไม่ใช่เป็น
เออ อ่าคุณนะ อันนั้นหมื่นเก้าคุณลืม อันนี้ต้องตี สองเจ็ดมันกับ
สองเจ็ด
นี่สามเจ็ด
เท่าไหร่อะ
นี่สองเจ็ดนี่สามเจ็ด
สองเจ็ด สองเก้า
สามเจ็ดมันกับ จบแล้วจบแล้วกูจบแล้วกูจบแล้ว อ่า มีห้าใบเท่านั้นกับศูนย์ damage โล่งๆ
ไอ้ยกูกูสามารถทิ้งแล้ว assist ได้ใช่ไหมวะ
ฮะ มึงต้องทิ้งตั้งแต่เธอเมื่อกี้นะเออมึงต้องไล่
เออใช่ กูว่าแล้วกูว่ากูจะกาดแล้วกูจะไม่ปล่อยแล้ว ไม่อยาก ride เลยนี่กูต้องให้กู ride จริงเหรอเนี่ย
มึงไม่ไล่ก็ได้นะมึงจะสู้ได้เกรดสองก็ได้นะ
อุ้ย
แล้วเธอต่อไปมึงก็ปลาปลาสามมือ
แตก นี่จะแตกกันดิ
แต่ประเด็น
จริงเหรอวะกูต้องไม่ ride จริงเหรอวะ
เออมึงจะไล่หรือว่าไม่ไล่ล่ะ มึงจะทนการโจมตีกูได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้อง ride จริงเหรอเนี่ย
เออ
เอ้า ride ไปวะ
โอเค
ไไหม
เทคไหม เขาหนึ่งลบพลังห้าพันคูณสอง
อ่าใครก็ได้อ่ะ
โอเคมา เฮ้ยได้แล้วเว้ย ดีใจด้วยมึง หมื่นนะ โอเค
โอ้โหเป็นเลวอนเลยนะ ต้องเป็นเลวอนด้วยนะ
มึงต้องอยู่ให้ถึง turn หน้านะไม่งั้นมึงแตกนะ เป็นกูรอลงเล่นตอนเร็วช่วงนี้เลยเป็นกูแค่แหวนงูๆตี
ก็นั่นเด็กคือพวกจะไม่ลงหรอก
เอาเร็วๆเร็วๆไม่ต้องคิด
เอาตีค้างเอา
โอ้อีกข้างมึงวุ่นวายข้างมึงเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่วะ สิบสองยิง
สองอ่ะ สองลูกเข้า
สองลูกเลยเหรอ
เออสองลูกเข้า
ขี้ๆนะ
คีโชว์ดูดิ
โจกัน
เอาเบอร์นะ
เอาแวนเอา
เออโอเคมา โอ้ยเวียนเลย
เอาไหนดีวะเอาข้างเอา
แปดพันเหรอข้างเนี้ย
โอ้โห เข้าอยู่วะ
กาดเลยกาดเลย
เอาผ่าผ่าเลยเอา
เทิร์นทู stand and draw จุดครับ สกิลบอกว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit ที่มีเกรดน่ะ จะเป็นหนึ่งหมื่นแทนห้าพัน ไม่ใช่เกรดสปอร์ตนี่
เกรดสปอร์
ทันไหมทันไหม เอาไม่ทันเหรอ
เกรดอะไรวะ
เกรดสปอร์ตนะไอ้น้ำยาลดน่ะ
โอ้โห เกรดเกรด
เออเกรดสปอร์ตอะสลับสลับตำแหน่งกัน
ตีกูทีสิตีสิไม่ต้องลำมึงลำนานละ
เออ กูไม่ทำละสิบสอง vanguard โจมตี
เข้าเนื้อเลยเหรอ
เข้าเลยไหม มือมีหกไป เนี่ยมหาศาลสองหก นี่สองเจ็ด
เท่าไหร่สิบสองอ่ะ
นี่สิบสอง
กี่ลูกวะสองลูก
สองลูกเข้า ไปเช็ค เฮ้ยเฮียคิ
ออกไปเลย
นี่อ๋อ กูคีย์ให้ power ให้ข้างให้หมด
อ่า
เซคันเออ เดี๋ยวต้องเบาดีก่อน สองเจ็ด vanguard โจมตี
เท่าไหร่
อันนี้ละอันนี้อยู่ที่สิบหก แป๊บนึงนะ กูคิดก่อนนะ
มึงออไหนออนี่ใช่ไหม
เออออยห้านิ้วอันนี้อยู่ที่สองหกสี่หมื่นหกหรือเปล่าแป๊บนึงกูนับก่อนนะ สองหก สี่หกสองคิก
สี่หกนี่เท่าไหร่
อันนี้อ่ะอันนี้อยู่ที่ อ่ายี่สิบเจ็ด อันนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
อืม โอเค แป๊บนึง ไอเกรดตรงนี้ใช่ไหมโอเคไม่ใช่ เทคใบนี้มาตีสิบเจ็ดดีทายเรียกาศหนึ่งตัวดีทายตัวนี้ ดีทายตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็จั่วก่อนหนึ่งใบ จั่วหนึ่งใบถ้า unit ได้ถูกดีทาย อ่าเมื่อเมื่อถูก retire นะเลือก retire rear guard คู่แข่ง retire ไปนี้ skill วันนี้เมื่อตายอ่ะ call เกรดมาหนึ่งตัวแล้วก็นำใบบนสุดชาร์จเป็นเกรดครับ อันนี้สิบเจ็ดเหมือนกันเนี่ย
อืม
โอเค เทคใบนี้เมื่อตีเอาหนึ่งใบชาร์จเป็นเกรด อันนี้สิบแปด vanguard สิบแปดเท่านั้นแค่
ไปแล้ว
โอเค
โอ้ยมอไซค์กู
ผมใส่ไปแล้วเนี่ย สี่หกสองคลิก
สี่หกอ่ะ
ใช่แล้ว อ้าวกูจบแล้วกูจบแล้วจบเธอแล้ว
มีกี่ใบ
มือ มือกูมีที่เจ็ดใบเท่านั้นกับศูนย์ damage โล่งๆมาเลยวัน
เปิด Excel แบบ เปลืองที่ไหน
เออมาดิ
มา
โอเค
จะได้เล่นละ
ได้ได้ได้
เลสโซหนึ่ง
อืม
เลส ทำอะไรวะ
เปิดไปบนสุดคอลงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียมา
ไม่เป็นไร
มึงจะเอาอย่างนั้น
เออ
เออไปไป
กูชอบ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรจะขนาดนั้นเกิน
เออมามามาโอเค เฮ้ยแต่มึงได้บอร์ดเพิ่มนะเว้ย
ไอ้เหี้ยบอร์ดนี้กูไม่เอาไอ้ห่าบอร์ดนี้กูไม่เอา
ไม่ลงแล้วเพิ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าใบ ห้าใบ
โอ้โห
คนดูนะกูเช็คได้ normal นะ
เออ
สกิลแวน
โอเคโอเคกูเหลืออยู่เจ็ดพันแล้วเนี่ย
มากูมีอะไรจะเสียแล้ว
เป็นกูไปให้สวยนะ
สิบเจ็ด
โอ้โหสิบเจ็ด สิบเจ็ดต่อสองเจ็ดอ่ะ
ตี กิวตัวนี้ ทิ้ง
กี่คลิก
สอง
สองคลิกเลยโอ้สามได้
โอ้ยเหี้ย damage ไอ้สัส
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเอาให้มา
คีคีนะคีคีตายไหมวะ
สองคลิก เช็คมาให้โชว์กูหน่อย
สามคีสามคีต้องตายใช่ไหม
สองคลิกสองคลิกเออมึงเช็คมามึงเช็คมา เออเอาดิเอาดิดิเอ้ยโอ้โห คีย์ไหนคีย์ไหน
คีนี่
power นะ
พลังไหนวะพลังนี่เหรอ
โอเคต่อ อุ้ยเจ็บ
อุ้ย
อุ้ย
ขี้พลังนี่
โอเคโอเคโอเคเป็นอยู่ที่กี่คีวะ
นี่เหรอ สองสามทำขี้
สี่คีเด็มึงคีสองใบใช่ไหมสี่คีนะโอ้ยไม่น่าปล่อยเลยกูหนึ่งรอ
เออ สี่ขี้
power vanguard
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าตัดยาวที่เกอร์เยอะ
หนึ่ง เฮ้ยสไปไม่รู้โอ้เฮียมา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 
เฮ้ย ยืนเท่าไหร่
ยืนอยู่ที่สิบเจ็ดเท่านั้น
เจ็ด สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหมื่น สามสอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่ะ โอเคสามสอง ผ่านนะ
จบละ
มือเท่าไหร่
สี่ใบแห้ง
มึงกัดฟันให้แน่นๆกัดฟันให้แน่นๆมึง
ๆอีกสบายเนาะอีกสบายก็ไม่ตายนี่หว่าขี้ใบนี้ไม่ตาย
เออ กูในดวงดวงแข็ง skill วันนี้นะ เลสมันนำไปเป็นส่วนชาร์จเกต เลือกหนึ่งตัวชาร์จเกต จากนั้น counter blast สามารถเลือกอีตัวที่ชาร์จให้ได้ห้าพัน
ชอบได้เลยวะ ตัวนี้มันเปลืองมือว่ะ
ฮะ
เปลืองมือใช่ไหม นี่
กูจะ battle แล้วนะ
อืม
ทุกตัวที่ทุกตัวที่มีเกรดบวกห้าบวกไปหนึ่งหมื่น มึงกัดฟันให้แน่นแล้วใช่ไหม โอ้เฮียเอ้ยมีแต่ตัวดีเลย สักครู่อ่านก่อนอ่าน skill กัน โอเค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 มา คิด combo อ่ะ มีเกรดไปไหนเข้านะ แอดบวกห้าพัน แปดแปด สอง สามหมื่นหนึ่งจบที่ vanguard
เฮ้ยเยอะจังวะ
เยอะดิ สามหมื่นหนึ่งเท่านั้น
เยอะเกิน อ่ารับรับเอารับพลังเว้ย หิวได้ด้วย
โอ้ อะไรวะเนี่ย คุณ mark การ์ดไว้หรือเปล่าครับ
แจ้งจ้าแจ้งจ้า
อ่านี่ตีกัน เทคเมื่อตีนะ อ่า counter blast หนึ่งก่อน อ่า retire เป็นใบนี้เราจะได้รับ power พื้นฐานได้ power ไป แปดพัน นะเป็น สองหมื่น นะ
อืม
skill ใบนี้เมื่อตายก่อน เมื่อถูก retire call เกรดหนึ่งใบ ลงมาแล้วก็นำหนึ่งใบชาร์จ gauge text ใบนี้เมื่อ ลงมาจาก gauge add บวกหนึ่งหมื่นอีกแล้วก็บวกหนึ่งหมื่นจากไอไกไกอาร์นี้ด้วย อันนี้สองสองหมื่น vanguard
หนึ่งใบ
อันนี้สองคีนะ
ฮะ
สองคี
ของขี้เหรอ
สองคี เป็นอยู่ที่สามสอง สองหมื่น สองลูก
สบายไปด้วย
โอ้ยทำไมทำกับพ่ออย่างนี้ล่ะลูก ทำไมคุณทำอย่างนี้ อันนี้ สาม สามหมื่นหกเป็นการสกิลมันตีเอาหนึ่งใบชาร์จเป็นเกต สามหมื่นหก แวนการ์ด
นี่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่บ้างเนี่ย
นับเหรอ สักครู่นะเดี๋ยวคุณนับให้นะ สามหมื่นหกอันนี้จะเป็นอยู่ที่ อันนี้สามสอง
โอ้โห
อันนี้ สองเก้า
อืมเดี๋ยวตัวหนักๆเอาไม่กล้าแล้วกัน
เออ
คีเกอร์ไปด้วยสักใบเถอะ
เออมา
โอ้
โอ้
ย
ยว่าเกิดเป็นดาวลูกไก่แล้วมึง ยี่สิบเก้าเอง
ยี่สิบเก้าเหรอ
ยี่สิบเก้าเท่านั้น
ยี่สิบเก้าขอ
อืม ถ้ามึงรอดไปช็อตนี้ได้มึงจะหล่อมากเลยนะ
เอา
อันนี้ตีเลย
เท่าไหร่
สักครู่นะเดี๋ยวนะ สามสามสองเทคเนี่ยตีนะค่าหนึ่งตัวก่อนค่าตัวนี้ ตัวหนึ่งใบเมื่อกี้ค่าตัวที่มีเกรดไปดีทายหนึ่งตัวดีทายไปนี้ สามสองเท่านั้น
สามเจ็ด
จบเทิร์น
โอ้ยกูเหนื่อยแล้ว
ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดไป
มึงบอกว่า อะไรนะ
ถ้ามึงรอดถ้ามึงฆ่าไปในเทิร์นนี้ได้มันจะหล่อมากเลย เป็นกูกูโปรยหมดเลยนะโอ้โหของจริง
จริงของจริงสกิล
เพื่อนไซเรนอเลส
ไอ้เหี้ยถ้าเอาออกติดไหมวะ
ฮะนี่เอาเฮียนี้ออกให้เนี่ยนี่ใบหนึ่ง
ไม่ถ้าสมมติว่ามันเหลือไปเนี่ย
รู้ติดละเออ
มันไม่ติดอ่ะ มาคนมีอะไรจะเสียแล้วมา
เออไปให้เสร็จแล้ว
เท่าไหร่
เฮ้ย ลบลบไปเลยใช่ไหมเหลืออยู่เจ็ดพันเหลือเจ็ดพัน
ก็ผมก็ปกติไงครับเอาสิบสิบ
สิบสิบเหรอ
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
กาดไว้ก่อนตอนนี้กูไม่เอา สิบสอง
สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปนี่
อ่ะ ชิคาเคียเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่สิบแปด
สิบแปดบวกห้า
หกสิบยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเหรอ ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ไม่คาราบาไม่ใช้เลยไม่ได้ใช้เลย
เนี่ยสองเจ็ด
เอา ไป
เท่าไหร่
สองเจ็ดเหรอ
สองเจ็ดสองคีไหม
ใช่ พีจีไปให้จบจบไป
สามหมื่นอันนี้อยู่ที่
เออ โอ้ยสามหมื่นเลย
สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดอันนี้ลูกเดียวก็แตก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 หำใจเย็นหำ
ไม่ดี
สามหมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด
สองลูก
สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ดอันนั้นสูงสุดเท่าไหร่วะสูงสุดห้าหมื่นเจ็ดเนาะ สี่หมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ดมิด
มิด
ไปมา
อื
โอ้
ม
ย
เอาเข้าสู่เข้าสู่ ยื้อชีวิตกูสักหน่อยนึง
จบแล้วมึง
เออจบละ
โอเคจบแล้วมึง
ยื้อชีวิตกูหน่อย
เฮ้ยมึงเต็มที่เลยเพื่อน มึงกัดฟันให้แน่นก็พอเทนนะ stand and draw ดูจัว ไว้ได้ไว้ไก่เอา
กัดฟันให้แน่นๆไอ้เหี้ยบาสไม่ได้ใช้เลย
กัดฟันให้แน่นนะมึง เออ ลงลงลง กี่ damage ห้า damage แล้ว skill นะเลสเอาหนึ่งใบชาร์จเป็น gauge ให้ตัวนี้
เด็กเอาตายเลย
ไม่ตาย skill counter blast หนึ่งแล้ว add บวกห้าพันจากตัวนี้ให้ตัวนี้ มี gauge คู่แข่งเป็นเกรดสามเกรดหกหมื่น มีเกรดไปไหนเข้า add บวกห้าพัน ต้องสู้นะ สองหมื่นห้า vanguard
อ่าเท่าไหร่วะ
อันนี้เหรอ อ่านี่ที่ สามหมื่นหก
ฮะ
สามหมื่นหก
เท่าไหร่นะ
อันนี้สามหกไอเนี้ยอยู่ที่สักครู่นะ อันนี้อยู่ที่สองเจ็ดอันนี้อยู่ที่สามสองเอ้ยเออเนี่ยอยู่ที่สามสอง
เท่าไหร่
สองหมื่นห้าเท่านั้น
สองเจ็ด
สองเจ็ดโอเค ตี skill counter blast หนึ่งอะ ค่าในการตัวค่าไออาร์ แอดบวกสิบเอ็ดบวก power อีกยี่สิบสองบวกสิบสองเป็นสอง ยี่สิบสี่สองคิ
ยี่สิบสี่
สองคิแค่นั้น
ยี่สิบสี่สองขี
ใช่แล้ว สองได้
ยี่สิบสี่อ่ะ นี่กี่ได้วะยังเข้าอยู่
ยังเข้าอยู่เนี่ยเข้า
หนึ่งได้
หนึ่งได้เข้าอันเนี้ย
เนี่ย
อันนี้จะเป็นที่แต่สักครู่นะ สามสองบวกสามสองบวกห้าพันเป็นเท่าไหร่วะ สามสองบวกห้าพัน อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่สามนี่สาม
สามเจ็ดเหรอ
สามเจ็ด
สามเจ็ดอันนี้จะเป็น
โอเค
สองลูกเข้า การ์ดหมดมือเลย แล้วมึงเอาอะไรเนี่ย
นี่ไอ้นี่สองลูก ไอ้นี่กี่ลูก
เออ อันนี้เหรออันนี้จะเป็นอยู่ที่สักครู่นะ
สามเจ็ดเอ้ยสามสอง
สามสองอันนี้ ลูกเดียวเข้า
ลูกเดียวไอ้เนี่ย
อันนี้เป็นอันนี้สามเจ็ดสองลูกเข้า
สามสามเจ็ด สองลูก
โอเค
การเหี้ย
เฮ้ย โอ้เทคมันมาแล้ววะ
เดี๋ยวก็เอาตาย
สามหมื่นหกเมื่อตี skill ชาร์จหนึ่ง gauge เอากู gauge กับ
เอาชัวร์เลย
สามหมื่นหก vanguard หนึ่ง damage
ฮิว
เช็คโชว์กูดิน้อง
โอ้ย โอ้โห
ต่อไหม
มาดิ
ในในไหมกูจะทาจิกยาวๆเลย
ได้
เออมาวัด
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูเอานี่แหละเอาเดวอนเนี่ย
มึงจะสู้กับอะไรสู้
จูนก่อน
มึงยังจะจูนอีกเหรอ
จูนอีกไอ้ยังไม่โคตรไม่สมดุลเลยอ่ะ เดี๋ยวกูเอาอะไรออกวะ